Let's warm up. Let's warm up.
ของอยู่นี่ cooldown อยู่
First blood.
ขอบคุณนะ
ไปตรงนั้น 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 ไปตรงนั้น
Double kill.
ไปตรงนั้น
First blood.
Double kill. First blood.
ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะ ขอโทษ
ไปตรงนั้น พบศัตรูแล้ว
First blood.
Let's warm up. Let's warm up.
กาบูกู
ตอนหน้าไปเล่นเล่นนี่กันไหมเพื่อนทั่วไปกันไหม
อะไรอ่ะ
หมวดทั่วไปอ่ะไอหมวดไอเนี่ยแรงใหญ่แรงไอเนี่ยแรงใหญ่อ่ะแต่ลำดับนะ
ได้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 
เออผมเพิ่งรีแรงเนี่ยเพื่อน
เหมือนกันเหมือนกัน
ได้ได้ แจกเราด้วยนะ
นัดพร้อมยังนัด
เฮ้ย
มาดิ
เอาหนึ่งหนึ่ง
ไปไปผมไปกำลังไปซ้อนอยู่เพื่อน
First blood.
เจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยมันใช้วงทุบเพื่อนระวังอ่ะ ตัวดำมันเจ็บมากเลยเพื่อน
เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะเพื่อนเจ็บแล้ว
Ace!
อ๋อว้าว
ไม่เป็นไรตู้ใหม่เพื่อนตู้ใหม่ ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวชิวชิว
ไปแล้ว เออเขาเลิกเล่นแล้วเดี๋ยวนี้ โคตรเจ็บ <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมันปั่นเลยนะ ไม่เอาเลย ใส่ใส่น่าจะเข็ด อะไรจะตู้ทำงานแล้วนะ
เฮ้ยไม่อยู่ข้างบนนะ
ครับครับแป๊บนึงเพื่อน เฮ้ยข้างนอกตัวนึงเฮ้ยเราโดนขอโทษขอโทษ
First blood.
เดี๋ยวฟังฐานตอน ไม่เปล่าขอมา มาเลยมา พี่พี่มีเพื่อนเก่งอยู่แล้ว
Double kill.
เพื่อนพี่ยังตึงอ่ะ
เฮ้ย ไม่ค่อยเก็บเลย
ไปแล้วเพื่อน
ใช่ใช่
First blood.
อยู่ตรงบ้านแล้วอ่ะ
อย่าไม่มีมา
เอาที่เราเพื่อนไม่
สวยสวย ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
ขอบคุณนะ
เพื่อนมายาที่เพื่อน
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เอายาเอายาไหม
เอาละได้แล้วได้ มันมาเพื่อนมา ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Double kill.
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไร
ขอของหน่อย
เลยนั่งกันประจำที่กันเลยเนี่ย
นอนแล้วเนี่ย
ขึ้นก่อนแล้วเพื่อน
First blood.
เรา
ขึ้นก่อนแล้ว
Double kill.
แล้วแล้ว
ขอบคุณนะ
วันนี้น้องไม่ได้เหรอ
น้องบิวมานอนมั้ง น้องบิวไม่เล่นแต่พี่ป้ายเล่นเนี่ยวันเนี้ย ปิ๊กไม่เล่นเหรอเป๊ก ไม่เล่นเหรอวันนี้พี่ป้ายเล่นนะ
ไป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  ตาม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 มา
ได้ครับได้ครับ
เปิด
ฝั่งไปฝั่งตรงข้ามหมดเลยมันอยู่ตรงตรงกลางหมดเลย เฮ้ยเนี่ยหัว เอ ดับเบิลยู เฮ้ยอะไรวะไม่ใช่ เอ ดับเบิลยู โทษโทษ
First blood.
ตรงหลังต้นไม้เพื่อนมีตัว
เปรียบจัดเลย โอ้โห สมอก
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
Let's warm up. Let's warm up.